สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ กินตำค่ะมื้อนี้ค่ะ ตำอ่าตำแตงค่ะตำแตงใส่แครอทหน่อยหนึ่งใส่อ่าทะเลหน่อยหนึ่งอืมกินเส้นมีเหลืองค่ะมื้อนี้อืมเหลืองแล้วก็ ปลาไข่ อันนี้ปลาไข่เด้อค่ะนะมามาไข่แน่บ่ไข่แน่น่ะบ่ได้ไข่สักตัวเนาะนี่จ้ะมาซิมเบิ่งจักตัว อืม อืมมาค่ะ โอเค นี่วันหยุด ไม่ไปเฮ็ดงานมื้อนี้ อืม อากาศร้อนค่ะ เริ่มร้อนแล้วเนาะ นี่ ร้อนก็ร้อนคักอยู่เด้อค่ะอยู่นี่เนาะ แต่สี่สิบอยู่ อืม อืม ต่อไป อืม รสจัด เผ็ดหน่อยๆ อืม เสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้หยุดเฮ็ดการเฮ็ดงาน บ่มีเวลาค่ะ ไปเที่ยวกับลูก <laughs> เฮ็ดงานร้านอาหารไทย ลองเบิ่งค่ะลองเบิ่ง ไปสองอาทิตย์แม่จังคิดว่ามันบ่คุ้มดอกค่ะพี่น้อง แล้วก็บ่มีเวลาให้ลูกนำหั้นแหม อืม อยากเฮ็ดจักมื้อหนึ่งก็พอละ อยู่แต่วันอาทิตย์แหน่หั้นดอก บ่มีเวลาให้ลูกก็อีโตนลูกแหมค่ะ ยังบ่ค่อยบ่คุ้มปานใดค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดงานแค่สี่ชั่วโมงแต่ว่าไปกลับ จบหกชั่วโมงซี้แหม โอ้ยเสียดายสองชั่วโมงหั้นน่ะ อันเฮ็ดอยู่ใกล้ใกล้คือร้านเก่านั่นนะก็ได้ตื่มกันหั้นนะ อ้าคิดไปคิดมากูคือตลาดน้อยแท้วะ ลองลองอยากไปเบิ่งอยากไปเฮ็ดเบิ่งที่แรกว่าจะอยู่ข้างข้างบ้านข้าง ร้านใกล้ใกล้มันบ่ว่างหั้นแหมค่ะ อืม เลยไปเฮ็ด อืม ชินจูกุ ก็บ่ไกลดอกค่ะพี่น้องแต่ว่า หนึ่งเราบ่มีเวลาให้ลูกนำแหน่จั่งซี้แหมค่ะ สองบ่คุ้มแหน่ เอาเวลาหกชั่วโมงมาเฮ็ดข้างข้างบ้าน ร้านอาหารญี่ปุ่นเราอีกข้างข้างร้าน ร้านใหม่เห็นไหมใกล้ใกล้แถวหมู่นี้ค่ะ <coughs> ก็พอแล้วจั่งซี้แหมค่ะ เฮ็ดละ เฮ็ดอาทิตย์ละมื้อก็ อือ หยุดวันอาทิตย์ ก็บ่วะ ว่าสิมีเวลาให้ลูกแหมค่ะ <laughs> อืม งานก็บ่มีปัญหาดอกค่ะ งานเฮ็ดได้อยู่ แต่เราก็ต้องเบิ่งว่ามันคุ้มค่าเราบ่เนาะ อืม ที่แรกก็บ่อยากไปดอกค่ะ บ่ได้ บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปชินจูกุดอกค่ะ อยากจะเฮ็ดแถวแถวข้างบ้าน ใกล้บ้านดีที่สุดค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้เสียเวลาย่างเดินทาง เขาให้ค่าเดินทางก็จริงอยู่ แต่ว่าเราก็เสียเวลาหั้นแหมค่ะ แต่มีแต่คนไทยเฮ็ดค่ะ เออ แต่ว่ามื้อนั้นมีคนญี่ปุ่นเขามา อั่น พาร์ตไทม์มาอันนี้อยู่ timing อืม เขาขาดคนจั่งซี้แหม อืม เห็นสาวญี่ปุ่นมาอยู่ สามชั่วโมง คุยกับเขา เอ้า เขาก็ว่าเขาเพิ่งมา เขามา timing ซื่อซื่อ คนขาด อืม แต่เขาเฮ็ดร้านอื่นอยู่ ยังเด็กน้อยอยู่ค่ะเบิ่งทรง อืม ก็แบบ เขาเป็นคนญี่ปุ่นนะค่ะ เขามาในดงคนไทยเนาะ เราก็ต้องถามเขาค่ะพี่น้องค่ะ คันเราถามเขาอิหยังเขา เขา เขาสิ เออ รู้สึกดีเดะ เหมือน เหมือนกับแม่มาจากไปอยู่เฮ็ดดงกับดงคนญี่ปุ่นจั่งซี้ คันเราถามเขาหรือเขามาถามเรา เราก็มีแรงใจเดะค่ะพี่น้อง อืม มันมีกำลังใจเนาะ อืม ว่าเป็นส่วนเกินจั่งซี้นะค่ะ อืม แม่จังก็เลยเข้าใจ เจ้าของอยู่ดง ดงคนญี่ปุ่นเนาะมาเฮ็ดร้านนี้ <coughs> มาเลย เอ๊ะ เป็นจั่งใดมาจั่งใดจั่งใดนี่นะ อืม ย้าน ย้านเขาแบบว่า อั่น อืม มาเฮ็ดในร้านไทยแล้วรู้สึกบ่ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เขาก็เว้าเดะ เว้าต่อต่อกันเดะ คันบ่ถามเขาบ่อิหยังเขาเนาะ ตามอัธยาศัย อัธยาศัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เราต้องมีอัธยาศัย แม่จันก็คอยไปส่องเบิ่งมันอยู่ กำลังเครื่องล้างจานเนาะ เออ กินน้ำบ่ เข้าห้องน้ำก็บอกเด้อจั่งซี้นะ อืม กินข้าวบ่ เลิกงานกินข้าวบ่ อืม 食事本庁食べるこれはอาหารสำหรับพนักงานก็あるからมันมีอยู่กินบ่ อืม อืม อยู่ อยู่ในหั้นบ่ค่อยมี อั่น คนเก่งภาษาปานใดดอกว่าแม่จังว่ากุเขา เขาเจ้าบ่ค่อยได้ใช้ภาษาหยังมากมายเนาะ มาอยู่โดนซื่อซื่อเดะ มาอยู่โดนเฉยเฉยแต่ว่าไม่เก่งหั้นนะพี่น้อง แม่จังก็บ่ได้เก่งดอก แต่ว่าแม่จังคลุกคลีกับครอบครัวเราก็เว้าภาษาญี่ปุ่น ไปเฮ็ดงานร้านญี่ปุ่นนั้นเราก็เว้าแต่ภาษาญี่ปุ่นหั้นนะพี่น้องค่ะ มันก็เลยแบบพัดๆหูแหน่ อืม อันนั้นเพิ่นเขาเจ้ามีแต่คนไทย นั่นก็เว้าแต่ภาษาไทยเว้ากันเนาะ ก็มีคนเว้าเป็นแหน่เขาก็อยู่เสิร์ฟอิหยังซี้เนาะ เด็กน้อยอยู่เสิร์ฟอยู่หยัง แต่ว่าเว้าเว้าเป็นอยู่แต่ว่า อั่น ก็บ่ค่อยเก่งดอกเบิ่งเบิ่งการเว้า การเว้าเทคนิคทักษะการเว้าล่ะค่ะพี่เนาะ เพราะว่า อั่น บางคนคือภาษาพูดเนาะบ่ได้เป็นภาษาแบบนั้น แม่จังว่าแม่จังบ่เป็นแล้วแม่จังก็ยังยังไคอยู่ <laughs> อืม เอาล่ะไปลองเบิ่งคิดว่าจะออกเขาล่ะส่วนลูกแหน่แล้วก็มันบ่คุ้มแหน่เนาะที่ของเราเนาะไปเฮ็ด อั่น บาร์น้ำเนาะเขาเจ้ามีบาร์น้ำขายเนาะก็โอเคอยู่ค่ะเฮ็ดได้อยู่คิดไปคิดมาโอ้ไปเสาร์อาทิตย์เนาะออกเดินทางสี่โมงเช้ากลับมาฮอดบ้านเกือบสี่โมงแลงทั้งๆที่เฮ็ดงานกินแค่สี่ชั่วโมงอืมออกเวลาหกชั่วโมงมาเฮ็ดอยู่ข้างบ้านนี่ย่างไปสองสามนาทีเสียพี่น้อง <coughs> หกชั่วโมงก็ได้ตั้งเจ็ดแสนกว่าเอาเผื่อค่าชั่วโมงค่าชั่วโมงร้านญี่ปุ่นแพงอยู่เด้อค่ะแพงกว่าร้านไทยเด้อร้านไทยจ้างถูกเด้อค่ะพันหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบเยนตกกะแน่เนาะแล้วคนญี่ปุ่นพันสองร้อยขึ้นเด้พันสองร้อยพันสองร้อยห้าสิบบ่ได้แม่อันแม่จ้างเฮ็ดอยู่ก็ยังได้หลายกว่าร้านไทย แต่ว่าเจ้าของอยากลองไปเบิ่งหั้นแหนะถ้าเบิ่งแล้วมันมันบ่คือค่ะมันบ่คือบ่คือทั้งลูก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 บ่มีเวลา <laughs> ไม่มีเวลาให้ลูกเลยค่ะ <laughs> เอาคือค่อยพาเขาไปเลาะไปกินไปเที่ยวเนาะสักมื้อหนึ่งหลายอาทิตย์หนึ่งอยากไม่มีเวลาแล้วค่ะอืมเว้ยอืมอืมเดี๋ยวไปที่หน้าก็บอกเพื่อนโจว่าฉันจะเฮ็ดฮอดเดือนหน้าเฮ็ดฮอดเดือนหน้าน่าจะสิ้นเดือนหน้า เจ้าไปสมัครข้างบ้านแล้วเด้ เขารอสัมภาษณ์เด้ มันรอแล้วเขานัดให้เรานัดสัมภาษณ์นะว่าเราจะสะดวกสัมภาษณ์เมื่อใด แต่ว่าอันนั้นยังบ่ทันได้บอกเขาเลย <laughs> เอาเลยเออ อันนี้เพิ่งจะครึ่งเดือนนึงอีกจักเดือนครึ่ง <coughs> เดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนก่อนค่อย ว่าเราบอกทางนู้นก่อนว่าเราจะออกสิ้นเดือนหน้าหรือว่าบ่ฮอดสิ้นเดือนปานใด อาจจะว่าเรากลับไทยเนาะวันที่ยี่สิบฮอดวันที่ยี่สิบอืม ที่ตัวเขา <laughs> อยากออก <coughs> กลับไทยแล้วก็อาจจะบ่มาแล้วบอกเขานะคะ ว่า บ่มีเวลาให้ลูกเลย มันไปเฮ็ด ข้างบ้าน ไปลง งานงานประจำฉันงานตอนนี้อีกจักมื้อหนึ่งก็พอแล้วซี้ นะ เพื่อเป็นการเสียน้ำใจเนาะค่ะเราต้องบอกแบบอืม ไปเฮ็ดโรงงานงานเก่าอีกเพิ่มอีกจักมื้อหนึ่งก็วันเสาร์ก็พอแล้ว <laughs> หรือวันอาทิตย์อืมมีเวลาให้ลูกใช่ไหมคะเพราะวันเสาร์น้องมาจังก็ไปเรียน พิเศษของพวกคิดนะคะบทคิดเขามีสอนฮอดสองสามโมงแลงอืมแม่ก็สิเฮ็ดฮอดสามโมงแลงสิเนาะ อาทิตย์ก็สิได้มีเวลาอยู่กับลูก อืมมีแต่พรเบิ่งพรจม บอกกัน เล็กน้อยกระเทย มีนักเรียน ลองไปสมัครร้านญี่ปุ่นแม่ดอกฝึกภาษาพร้อม มันต่างชาติก็หลายมีนักเรียนก็หลาย สัมภาษณ์ บ่ได้เลยก็สัมภาษณ์บ่ผ่านมันเว้าบ่รู้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะอืม <laughs> อืมเว้าบ่รู้เรื่องให้แล้วเห็นไหมแต่แม่จังก็ยังแบบ เออแม่นหยังแปลว่าหยัง <laughs> อืม ตื่นเต้นอยู่ค่ะตอนสัมภาษณ์ อืมสิฟังออกบ่พี่น้อง เขามีนักเรียนเขาเจ้าก็ยัง หม้อง ร้านที่แม่จังเฮ็ดประจำนี่ มีนักเรียนเขาก็ยังหลายพี่น้อง คนจีนแหน่เวียดนามแหน่ คนพม่าแหน่ค่ะ มี บักหนึ่งเป็นพม่า เป็นกุ๊กแต่มันเว้าภาษาเก่งเดะ ตอนมันเรียนอิหยัง มันมาจักปีแล้ว ปีปีกว่าป๊าดเว้าภาษาเก่งแท้บักนี่ ถามมันเนาะ เรามักเฮ็ดกุ๊กเราก็ไปอยู่ในครัวนั่นแหมพี่น้องคะ แจ้งมาจัง โรงงานครัวก็ได้งานอันนี้ก็ได้เห็นไหมค่ะ เราก็เลยให้เรามาเฮ็ดงานอยู่โฮโฮมเนาะ โฮรูม ห้องเสิร์ฟเขาเห็นไหมอืม งานครัวมันร้อน <laughs> อืมก็ดีอยู่ได้เฮ็ดอาหารเป็นแต่มันร้อนเด้พี่น้องค่ะ <laughs> หน้าแลหน้าดำ อืม อันโฮอันนี้ โฮโฮนี่เราอันโฮมเนาะในในในโฮมในโฮนี่เราเราเก่งแล้ว บ่บ่ร้อนบ่เมื่อยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ใหม่ๆก็เก่งนะ โอ้ต้องไปก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดหยังจดไว้เดะในโทรศัพท์เด้อค่ะอย่าลืมหน้าลืมหลังเนาะ ได้อย่างลืมอย่างเลย ก่อนเปิดร้านต้องไปเปิดเพลงบางเทื่อก็ลืมใหม่ๆเนาะ อืม โอ๊ยแล้วก็ลืมเติมซาแล้วก็ลืมหยังมาจังเดี๋ยวนี้ก็เลยแบบเป็นระบบเราแล้วเราเราจำได้แล้วพี่น้อง อืมเสียงรถ บัดนี้แม่จังก็เลยอยากเฮ็ด ร้านคาเล่ข้างบ้าน <laughs> เป็นอาหารคาเล่ <laughs> แต่ว่าเจ้าของบ่กินแล้ว คาเล่แต่ว่ามันมีเมนูอื่นนำเด่นพวกเนื้อพวก นั่นนี่นะอยู่นะ มันก็ซื้ออิหยังแหน่เนาะ อาหารสูตรคือกันน่ะแต่เป็นสูตรทะเลคาเล่ แต่ว่ามันได้เงินเดือนดีเห็นไหม <laughs> เงินเดือนแพงกว่าร้านนั่นอีก ห้าสิบยู <laughs> เขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้ร้านนี้นะ อืม สมมุติเราว่างยามดึกจ้ะ เราไปสองสามชั่วโมงก็ได้ ยามดึกได้เงินดีค่ะพี่น้อง อืม อยู่บังละ ตลาดน้อย ที่แรกว่าจะไปเฮ็ดอาหารกะกะเลแล้วก็เลยอยากไปลองเบิ่งร้านไทยก่อนหั้นนะ ว่ามันเป็นจั่งใด มันก็เฮ็ดได้อยู่ค่ะแต่มันบ่คุ้มค่ะ บ่คุ้มเพราะบ่มีเวลาหาลูกเราพร้อม อืม <coughs> ค่อยกะ <coughs> คนที่เขาเฮ็ดร้าน อยู่ร้านไทยอะ ก็ก็สิเฮ็ดแต่ร้านไทยแหมพี่น้องค่ะ เขาบ่กล้าไปเฮ็ดในร้านญี่ปุ่น ร้านไทยร้านนี้เจ้าของเป็นคนญี่ปุ่นก็จริงแต่ว่ามีแต่คนไทยอ้อยต้อย พนักงาน สัมภาษณ์เขาก็มีล่ามให้จั่งซี้แหมผู้ใดบ่ได้ภาษาน่ะค่ะพี่น้อง คนญี่ปุ่นสัมภาษณ์แต่ว่าเขามีล่ามให้ แต่แม่จังไปสัมภาษณ์ตะกี้ก็มีอยู่แต่ว่าส่วนมากแม่จังก็ฟังเองหั้นแหมเราฟังพอรู้เรื่องอยู่เราฟังเองสามารถฟังเองตอบได้สนทนาได้ค่ะมาเนี่ยคนที่เขาเฮ็ดอยู่ร้านไทยส่วนมากเป็นคนไทยแล้วเขาก็ย้านนั่นแหมย้านคือแม่แม่จังไปครั้งแรกแล้วแม่จังก็ย้านคือกันว่าสิสัมภาษณ์ได้บ่เออสิเว้านำเขาได้บ่จั่งซี้แหมพี่น้องเอาพอไปสัมภาษณ์แล้วว่าเฮ็ดพอเฮ็ดได้ตรงนี้แล้วโอ้ยกภูเขาออกจากอกโอ้มันมันได้ยากเลยค่ะหางานหาโทษค่ะหางานอยู่ญี่ปุ่นบ่ได้ยากเลยหางานพาร์ตไทม์เนาะหางานพาร์ตไทม์หาในอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะอืมเราคิดเบิ่งเรามักตรงเรามักตรงใดบ่มักโรงแรมบ่มักร้านอาหารบ่มักอั่นทำความสะอาดบ่มีหมดอะค่ะเราก็คิดเบิ่งว่าอืมความต้องการเราคืออันใดเราความถนัดเราคืออิหยังแม่จังอาศัยแบบมันอยู่ใกล้เออเงินเดือนก็โอเคจั่งซี้นะก็เลยสองสามชั่วโมงเขาก็รับอ้อดีกว่าอั่นเสียเวลาไปมื้อหนึ่งสองสามชั่วโมงแหมค่ะเดือนเมื่อกี้นี่เนาะนี่เดือนหกเดือนห้าเดือนห้านะครึ่งวันอันเฮ็ดงานสองมื้อวันพุธกับวันพฤหัสวันพุธนี่เฮ็ดครึ่งมื้อตลอดเด้ค่ะพี่น้องค่ะจากบ่ฮอดสามชั่วโมงเด้สองชั่วโมงสี่สิบห้านาทีอืมวันพฤหัสนี่สี่ชั่วโมงสี่สิบห้านาทีบ่แม่จังจะไปไปส่งน้องมาจังก่อนย้านมันบ่ทันก็เลยขอเขาเขาเก้าโมงเช้าสิบห้านาเก้าโมงสิบห้านาทีเห็นไหมคะมันก็เลยบ่ฮอดเต็มมื้อเฮ็ดงานบ่ฮอดหนึ่งชั่วโมงก็ยังได้เงินสี่สี่ใบกว่าคิดว่าเจ้าของบ่ได้เงินฮอดสี่ใบเดะค่ะเพราะว่ามันเฮ็ดงานแค่ครึ่งมื้อหนึ่งหั้นแหมครึ่งครึ่งมื้อสองสามชั่วโมงหนึ่งหั้นแหมค่ะพี่น้องคะโอ้มันให้เงินหลายเดะค่ะสงสัยมันให้ค่าอิหยังเราบ่มีสลิปเงินเดือนเบิ่งหั้นแหมค่ะมันต้องมีสลิปเงินเดือนเบิ่งว่าค่าเงินเดือนค่าล่วงเวลาบ่แม้แต่แม่จังไปเช้าชั่วโมงหนึ่งซี้แหมอืมไปเช้าสี่สิบห้านาทีมันอาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งซี้แหมแม่จังบ่บ่มีอั่นสลิปตรงนั้นเราก็เลยเบิ่งบ่ได้เนาะค่ะเนาะอยากเบิ่งสลิปตรงนั้นเขาคือบ่ส่งมาให้บุค่ะจากอีเมลเนาะนั่นล่ะค่ะเอาไปมาคือแบบพาร์ตไทม์ญี่ปุ่นดีกว่าพาร์ตไทม์ไทยเด้อค่ะพี่น้องขาอยู่นี่น่ะอีหลีค่ะตามที่แม่จังเฮ็ดมาแล้วน่ะไปเฮ็ดรถขายร้านญี่ปุ่นสวัสดิการเขาก็ดีพี่น้องเอ๋ยค่าเดินทางเขาก็ให้คือกันค่าชั่วโมงเขาก็อั่นให้คือกันอันมีปัญหาหยังก็คุยได้คือกันเรื่องเราโอ๊ยมื้อนี้ลูกเราโน่นนั่นนี่เราก็ต้องแจ้งเขาเออหรือว่าอาทิตย์หน้าแม่จังมีโปรแกรมว่าน้องไม้จังพาน้องไม้จังไปโน่นไปนี่ก็จะบ่ลงบ่ลงอั่นนั่นนะหยุดงานน่ะนะคะลงบ่ลงในอั่น เขาเอิ้นหยังตารางงานเนาะสองสุสองอาทิตย์เขาให้ลงเทื่อหนึ่งเนาะร้านญี่ปุ่นเนาะอืมแม่จังก็บ่ลงนะคะแต่แม่จังบ่เคยนั่นฉุกเฉินนะบ่เคยลาฉุกเฉินนะคะบ่มีเหตุฉุกเฉินเนาะอืมไปเฮ็ดแค่เฮ็ดงานแค่อาทิตย์ละสองมื้อจะลาฉุกเฉินนี่ <laughs> ก็สิได้เอาละก็ว่าดีอยู่ค่ะเฮียนโจเพิ่นก็ดีอยู่อืมเพื่อนร่วมงานก็โอเคค่ะส่วนมากคนญี่ปุ่นเนาะคนญี่ปุ่นเป็นหลัก อืม พวกที่แบบซ้ายพวกที่แบบเป็นพนักงานส่วนมากจะเป็นคนญี่ปุ่นอ่าต่างชาติคือแม่แม่จังก็หลาย เด็กน้อยเนาะต่างชาติเด็กน้อยมีนักเรียนค่ะพี่น้องส่วนมากมีนักเรียนมีนักเรียนแต่เขาเว้าภาษาญี่ปุ่นก็โอเคนะเขาก็เก่งอยู่นะค่ะตามที่เราคุยกันเออเก่งค่ะเว้าเก่งนะอืมเว้าเก่งอยู่เดะค่ะก็เฮ็ดเนี่ยค่ะเด็กน้อยน้องๆเรามามามีนักเรียนนี่นะบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดแต่ร้านไทยค่ะลองไปเบิ่งร้านญี่ปุ่นร้านญี่ปุ่นซี้แมคโดนงโดนัลด์ก็ได้ดีพันสองร้อยห้าสิบนะคะไปสัมภาษณ์อืมเขาแมคโดนัลด์เคยไปสัมภาษณ์อยู่บ่ผ่านบ่ผ่านตอนสอบอืมสอบเขาให้สอบขอเขียนอันเนี้ยโอ๊ยอ่านบ่ออกก็ยังมาให้นั่นเนาะลูกก็ยากบัดนี้น่ะพี่น้องเอ๋ยสอบสัมภาษณ์บ่ได้บ่ได้ย้านเนี่ย <laughs> สอบขอเขียน <laughs> มันอ่านบ่ออกค่ะอืมแม่จังก็สิตกตรงนั้นแหละมาจังเคยไปสมัครอยู่แมคโดนัลด์หั้นนะเออมันมันบ่มีบุญมันบ่รับเราแหมพี่น้องค่ะดีแล้วมาเฮ็ดตรงนี้ไกลกว่าเก่าค่ะพี่น้องโอ๊ยเว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้องค่ะก็มาแชร์ประสบการณ์มาเว้าให้ฟังเนาะว่าเออเฮ็ดงานพาร์ตไทม์ในญี่ปุ่นเฮ็ดร้านญี่ปุ่นดีกว่าค่ะพี่น้องร้านญี่ปุ่นดีกว่านะคะ ลองดูค่ะพอได้พอพอสนทนาเนี่ยเราเข้าไป ไปฝึกภาษาเราพร้อมค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้แม่จังขอตัวก่อนค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ